มันดีกว่าที่คิด对我想象很好มันดีต่อหัวใจ对我心很好เพราะเธอเลยใช่ไหม是不是因为你หัวใจเลยปั่นป่วน 扰乱我的心เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร曾经封锁任何人过的สุดท้ายใจก็รวน最后心就乱ยิ้มเธอคอยมาป่วน มีแต่เสี้ยวยงจงไหลล้วน จนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียว是我只需要爱你一个人 <laughs> สวัสดีค่ะ 礼拜六หาสวัสดีวันเสาร์ค่ะวันนี้มากับเพลงชื่อมันดีกว่าที่คิด ชื่อเพลงนี้เขียนภาษาจีนว่า比我想象更好สะกดพินยินว่าปี B I เสียงสามปีวัว W O เสียงสามวัว เสียงเสี่ยง X I A N G เสียงสาม X I A N G เสียงสี่เสียงเสี่ยงเกิ้งห่าว G E N G เสียงสี่ H A O เสียงสามเกิ้งห่าว แล้วในเพลงท่อนฮุกเขาก็ร้องว่ามันดีกว่าที่คิด比我想象更好ใช่ไหมแล้วก็มันดีต่อหัวใจ对我心很好สะกดพินยินว่าตุ้ย D U I เสียงสี่ตุ้ย วัว W O เสียงสามวัว ซิน X I N เสียงหนึ่งซินเหินห่าว H E N เสียงสาม H A O เสียงสาม对我心很好เพราะเธอเลยใช่ไหม是不是因为你 H I อืม H H I เสียงสี่是不是 B U เสียงสอง H H I เสียงสี่是不是因为你 Y I N เสียงหนึ่ง W E I เสียงสี่ 因为你 N I เสียงสาม你หัวใจเลยปั่นป่วน扰乱我的心 R A O เสียงสาม L U A N เสียงสี่扰乱我的心 W O เสียงสาม我的 D E ไม่มีเสียง sin X I N เสียงหนึ่ง sin เคยปิดกั้นมัน เอาไว้ไม่ให้ใคร曾经封锁任何人过的 C E N G เสียงสอง J I N G เสียงหนึ่ง曾经封锁 F E N G เสียงหนึ่ง S U O เสียงสาม封锁任何人 R E N เสียงสี่任何 H E เสียงสองเหอเหริน R E N เสียงสองเหยิน กัวเตอ G U O เสียงสี่ D E ไม่มีเสียง กัวเตอ สุดท้ายใจก็รวน จุ้ยโฮซินจิ้วล้วน Z U I เสียงสี่ H O U เสียงสี่ จุ้ยโฮ ซิน S I N เสียงหนึ่งซิน จิ้ว J I U เสียงสี่ จิ้ว ล้วน L U A N เสียงสี่ ล้วน ยิ้มเธอคอยมาป่วน ยิ้มเธอคอยมาป่วน你的笑容总来乱สะกดพินยินว่าหนี N I เสียงสามหนีเตอ D E ไม่มีเสียงเซี่ยวหยง X I A O เสียงสี่ R O N G เสียงสองเซี่ยวหยงจงไหลล้วน Z O N G เสียงสามจงไหล L A I เสียงสองไหลล้วน L U A N เสียงสี่ล้วน จนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียว使我只需要爱你一个人 H H I เสียงสามสื่อ我 W O เสียงสาม我只 Z H I เสียงสามจือ需要 X U เสียงหนึ่ง Y A O เสียงสี่使我只需要爱你 A I เสียงสี่ ไอ你 N I เสียงสาม你一个人 Y I เสียงหนึ่ง T E เสียงสี่ R E N เสียงสอง